มุกปะ นันคะนันครูไม่เคยห่วงเรื่องการสื่ออารมณ์ของนันเลยแต่ว่าตอนนี้ครูว่าที่นันต้องโฟกัสมากคือ ตอนนี้เคยเห็นนันร้องเพลงเศร้าแบบนี้แล้ว นันต้องหาเสน่ห์หรือความแตกต่างหรือสิ่งที่เรียกว่า creativity ลงมาใส่แล้วอ่ะคือต้องสร้างสรรค์ใน ความรู้สึกแบบเดียวกันแต่ทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ใหม่ น่าสนใจ เนาะแค่นั้นเอง ของน้องมุกรอยยิ้มของมุกเป็นเสน่ห์มากแต่มุกไม่ใช้เลยซึ่งจริงๆแล้วคู่นี้เป็นคู่ที่ดูเครียด อย่าลืมนะคะ เพลงเศร้าแต่เรายิ้มได้แต่มันยังเป็นยิ้มแบบไหน อะไรที่เราแบกอยู่เอามันขึ้นไปบนเวทีด้วย
อยากให้รู้ว่ารักเธอ อันนี้ที่เขาเรียกว่าหน้าง่วงนอน เพราะมันเป็นเพลงจังหวะ68ซึ่ง เธอไม่ย้ำในเธอแล้วพรุ่งนี้เธอต้องปรึกษาครูไก่ให้โดยด่วนเลยว่าเธอยังไงเธอต้องเน้นอะไรยังไงมั่งตรงเนี้ยเพราะมันเป็นจังหวะ68บ้านเราไม่ค่อยมีเพลงจังหวะลักษณะแบบนี้หรือเป็นเพลงวอลซ์แบบนี้เราไม่ค่อยแล้วพอมันเป็นเพลงใหม่ๆแบบนี้แล้วมันก็ร้องแล้วเราก็เห็นว่าเธอแบบ เธอร้องทุกอย่างให้มันเป็นแบบมันเท่ากันไปหมดเลยมันไม่มีหนักไม่มีเบาตรงนั้นเลยแล้วมันก็จะได้เห็นแบบ มันดูง่วงนอน feel มัน groove ที่มันไม่ได้เวลา ad-lib ออกมาระวังมันจะมีอาการเพี้ยน กัดกันอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งรายละเอียดมีเยอะมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาพูดให้ฟังนะครับผมโอเคนะฮะแต่ว่าให้รู้อย่างเดียวว่ามันดูแล้วมันยังไม่ค่อยน่าสนใจ ถามว่าเสียงเพราะไหม เพราะทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าสองคนเสียงเพราะแต่ว่าทำไมมันดูไม่น่าสนใจเพราะว่าในเรื่องของเธอที่ไม่เข้าใจ groove ตรงนั้นต่างหากแล้วต้องลองไปศึกษากันดูนะครับพรุ่งนี้ลองครูปรึกษาครูมา
นันมุกนะคะ เสียดายสุดๆสองคนนี้เพราะสำหรับพี่อู๋รู้สึกว่าสองคนมีเสน่ห์ มากโดยเฉพาะมุกนะคะ ไม่แน่ใจว่าหนูเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่าถ้าดูจากตรงนี้เลยคิดว่าการปลดปล่อยของหนูไม่สูง เป็นนักร้องปล่อยออกมาค่ะ นะอยากให้รู้ว่ารักเธอก็ต้องอยากให้รู้ว่ารักเธอไม่ต้องคิดว่ารักเธอหรือไปคิดว่า blocking ทำไงให้รักเธอหรือแสดงว่ารักเธอต้องรู้สึกว่ารักเธอรู้สึกแล้วน้ำเสียงมันจะออกมานะคะเสน่ห์ของหนูว่ามีอยู่แล้วหนูเลือกเพลงที่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะไม่เน้นรูปแบบ ไม่มีใครเลือกเพลงที่เน้นรูปแบบเลยนะ มีแค่แถวๆนี้จริงๆไม่เน้นด้วยแต่ก็สร้างรูปแบบเพราะเขาคิดว่าจะทำให้มูลค่าโชว์เขาสูงขึ้น นะคะหนูเลือกเพลงช้าที่จริงๆต้องเน้นเรื่องอารมณ์ของเสียงเป็นหลักแต่ดันไม่เห็นเลยยืนแข็งเป็นท่อนไม้ครูโลดถึงง่วงนอนนะคะ คือพี่อู๋รู้สึกมันไม่สุนทรีเศร้าก็ไม่เศร้าสุขก็ไม่สุขคนดูจับอะไรไม่ได้สักอย่างน่ากลัว นะคะ ดูกลัวเลยสร้างรูปแบบ blocking กันใหญ่เลยนะสื่อสารจริงใจในการร้องจะดีกว่านะคะ